ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
หมดเลยไหมคะ
หมดเลยครับ ขอบคุณครับ
Yeah, yeah การ์ดใบเล็กในมือของฉัน
มาครับ มาลุยกันต่อเลยกับแพ็คที่สามครับป้า
สดใส Dragon Ball Sensei
เรียบร้อยแล้วนะครับ แกะมาแล้วกับแพ็คที่สามนะครับ จี ที ป่ะลุยกันเลยกับ สองที่หนึ่งครับ เอส เอส อาร์ ใบที่สองของกลุ่มจะมาตอนไหน อย่าบอกจะมาใบแรกเลยนะวิบวับ โอ้มาใบแรกเลยครับทุกคน เก็บไว้ก่อนนะครับ ป่ะเราไปลุยกัน กับ สองที่สองครับเผื่อเป็น God Pack ครับ God Pack ก็คือทุกใบเป็นวิบวับหมดเลยเอ๊ะไม่ใช่สิเพราะว่า ใบที่สองมันไม่วิบวับเนาะ อันนี้ธรรมดาครับของคุณมาเยอะมาก แต่สวยครับ สองที่สามครับ ในกลุ่มมีประมาณสองคนแล้วนะครับที่ได้ God Pack นะครับคือทุกใบ เป็นวิบวับหมดเลยนะครับทั้งแปดใบ ไม่สิสิบหกใบนะครับทุกคนเพราะว่ามันมีทั้งหมด แปดซอง นะแปดซองซองละสองเป็นสิบหกใบนะครับ อยากได้ใบเนี้ยสวยมากครับ ใบเดียวกับ ซองนะครับ ซองเป็นอะไรที่สวยมากๆครับทุกคน วิบวับจะมาเบิ้ลไหม ถ้าเบิ้ลนี่คือลุ้น เอส เอส อาร์ ได้เลยนะครับ ว้าวสวยงาม แต่ยังไม่ใช่ ซองต่อไปน่าจะเป็นซองที่ ที่หกแล้วนะครับ ธรรมดา ซองที่เจ็ดครับ ซองเก็บให้ดีเลยสวยมากครับ ไม่เบิ้ลนะครับ ไม่เบิ้ลโอ้ยใบนี้ใบใหม่ ครับ ซองสุดท้ายซองที่แปดนะครับ แต่เมื่อกี้มาซองแรกเลยนะครับ คือปั๊บ ธรรมดาครับและธรรมดา ป่ะไปลุ้นกันกับ วิบวับ ของแพ็คที่สามครับ เหมือนจะเป็นปริซึมนะครับขอให้เป็น ที อาร์ ด้วยเถอะ ด้านล่างนะครับอุ้ยเป็น baby ครับทุกคน อย่าบอกเป็นใบ อาร์ เหมือนเดิมนะ เหมือนกับแพ็คที่สอง นั่นไง โอ้โห เป็น น่าจะ baby เหมือนเดิมนะหนึ่งสองและสาม baby นะครับ โอเค ซ้ำนะครับ เริ่มต้นมาก็ซ้ำเลยแพ็คที่สามแต่ลุยกันต่อครับไป เอส อาร์ จงมา
ความฝันของเด็กหนวดในใจ เปิดกล่องการ์ดครั้งแรกในชีวิต มีทั้งยูยูฮักคุโชที่รอคอย ทุกภาพลายเส้นมีความหมาย ความรักที่มีต่อการไม่เคยจาง การที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง เซนเซยา วันพีซร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ